เออสวัสดีเพื่อนๆนะครับ นี่ก็อยู่กับเกม Efootball mobile สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้ก็มีแพ็คใหม่มา เป็นแพ็คนี่เลยฮะ แพ็ค อ่า Nation Nation League Nation League Nation Nation Guardians ไม่ใช่ Nation League นะครับ มีชาบี้อลอนโซลิเลียนตูราม แล้วก็แพทริกเวียร่านะฮะ ผมอยากได้แค่ลิเลียนตูรามกับแพทริกเวียร่านะครับ วันนี้มาด้วยงบ ตีไปทุ่นๆหมื่นห้าพันทองแล้วกันหมื่นสี่หมื่นสี่ก็คือเหมาได้แพ็คนึงอ่ะ ก็คือผมกะว่า ไอ้แค่เกลือแน่ๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆ ก็ไม่รู้ว่าจะลึกไม่ลึกเกลือไม่เกลือนะเพื่อนๆ นี่ฮะลิเลียมลิเลียนตูราม มาในสไตล์ defensive fullback นะครับเพื่อนๆ อ่า stat ที่ผมไปดูคร่าวๆมาในเว็บ e eFootball Hub นะ ก็ถือว่าโหดเลยนะ ตึงเลยอะ่ะ มีสกิลพิเศษ Fortress ด้วยนะ เผื่อเพื่อนๆเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ สกิล Fortress นี่คือ สมมติว่าครึ่งหลังเนี่ย ถ้าเราผมไม่ชัวร์นะ ถ้าผิดพลาดยังไงขออภัยนะ ถ้าครึ่งหลังเนี่ยเราสกอร์นำอยู่เนี่ย จะทำให้ทีมเราทั้งทีมทั้งทีมเลยนะเพื่อนๆ แบบว่า เล่นเกมรับได้ดีขึ้นนะ มี Pinpoint Crossing ด้วย อืม อาจจะไม่ต้องยัดสกิลอะไรเพิ่มแล้วมั้งเพื่อนๆ เพราะว่าเป็น defensive fullback อยู่แล้วนะ เล่นทงเล่นท่าอะไรอาจจะไม่ต้อง เพราะว่ามี fighting spirit แล้วมีอะไรแล้ว อาจจะ อาจจะอ่าไออาจจะไอแอไอยัดสกิลพิเศษ aerial นะเพื่อเพื่อจะได้แย่งโหม่งง่ายขึ้นนะเพื่อนๆ แล้วก็ปาติกเวล่านะ โอ้โห สไตล์ Anchorman นะ คนก็รอสไตล์นี้อยู่บางคนรอร่างสไตล์ Destroyer นะ epic ร่าง Destroyer อะไรอย่างงี้ ไม่รู้ว่าอนาคตจะมีไหมแต่ว่าผมเนี่ย ไม่มีเวียร่าร่างไหนเลย มีแต่ร่างไอที่เป็น Legendary การ์ด Legendary เก่าๆอ่ะ ที่เป็นสไตล์ box to box อ่ะ ใช่แต่ว่าผมใช้แต่ก่อนภาคเก่าๆ มากๆ เลยผมใช้เวียร่าเป็นกลางรับแบบตลอดเลยนะ เพราะว่าแบบรูปร่างดีความเร็วใช้ได้ การเข้าปะทะดี แล้วผมก็รอ The Destroyer ไม่ก็เนี่ย Anchorman มา ก็เลยแบบโห น่าสนใจเลยตัวนี้นะฮะ นี่มีสกิลแย่งโหม่งกลางอากาศด้วย Fighting Spirit ก็มี Interception Blocker อะไรมีครบ One Touch Pass ก็มี Weight Pass Weight Pass ก็มี ถ้า อาจจะพิ้วหน่อยจะไปใส่ Double Touch ก็ได้นะเผื่อแบบจังหวะล็อกหลบแล้วส่งให้เพื่อนทำเกมต่ออะไรเงี้ยเพื่อนๆ แล้วก็มีชาบี้อลอนโซ อันนี้ผมว่าน่าจะหลายคนแทบทุกคนแหละจะไม่ได้สนใจมากนะ ตัวนี้ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย โอเค ขอให้มันได้ไวๆแล้วกันนะเพื่อนๆนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ คลิปแรกเลย เอาเป็นว่าเรามาลุยกันเลยดีกว่า เพื่อนๆคนไหน มีพี่ๆหรือพี่ๆคนไหนมีสูตรนะ แบบแบ่งปันผมได้นะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะว่าเปิดยังไงใช้สูตรอะไรนะ ส่วนผมไม่มีสูตรอะ กระจัดเลยละกัน แพ็คแรก ผู้ ไม่มี ตัว E เป็นสีเทา น่าจะเกลือ ไม่มีเลเซอร์ skip เลยแล้วกัน อ้าว ได้เป็น การ์ดไฮไลท์นะ กิมาโด อเลฮานโด กิมาโด ตัวนี้ไม่รู้เป็นยังไง ไป สงสัยได้ย่อยเอา booster เหรียญ booster แน่เลย แพ็คที่สอง เขาผมเห็นนะแบบพวกแบบอะไรนะเขาดูอย่างเงี้ยปึ๊บปั๊บ ดูแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ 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 ทีเผลอเผลอไหมไม่รู้ ตะโกนแบบพี่ฟุกก่อนนักล่าอ้าวไฟสีเขียวนะเพื่อนลุ้นได้ลุ้นได้อยู่นะอันนี้ ลุ้นว่าจะเปลี่ยนเป็นสีทองข้างในไหมแต่ไม่น่าเปลี่ยนนะไม่มีเลเซอร์เพื่อน โอเคเกลืออีกหนึ่ง แต่ไฮไลท์ออกสองสองแพ็คติดเลยนะเพื่อนๆฟอเรียนกิลิชเหรออันนี้ผมไม่รู้ไม่ไม่ไม่รู้นะอ่านผิดยังไงขออภัยนะเพื่อน แม่ สองแพ็คผ่านไป แบบสูตรนี่หน่อยไหมอะไรวะ วิล่าใส่เบอร์อะไรเพื่อนไอเบอร์สี่อะเนี่ยสูตรสี่วิไหมเพื่อน ตุลามใส่เบอร์อะไรอะมองไม่เห็นอะ สี่วิไปแล้วกันเพื่อน อึ๊บ หนึ่งเอ้ยหนึ่งหลังมันดีแล้วสอง สาม สี่ไป สีดำมาเลยไฟอีสีดำโอ้โหข้างในสีเขียวนะไฟสีเขียวนะเพื่อนอันนี้ก็พอพอลุ้น stage ต่อไปได้อยู่ มีเลเซอร์นะเปลี่ยนสีทองไหมฟาบ เขียวขจี เรียบร้อย ฟาบไหมล่ะ แห้ง ใครเนี่ย ไม่รู้ว่ามิดเดิลสตัดเหรออันนี้เหรอเพื่อนๆผมไม่ชัวร์นะอ่านผิดไงขออภัย ผมเปิดในรถด้วย นี่ผมเล่นผ่านโทรศัพท์นะเพื่อนๆอัดอัดผ่านโทรศัพท์นะไม่ได้อยู่นอกบ้านพอดี สามสามสิบตัวผ่านไปสามครั้งผ่านไปนะเพื่อน ฟึบ เอ้ยเอ้ยอันนี้มาเพื่อนนี่ไฟข้างในสีทองแล้วก็โอ้โหเรียบร้อยมาลุ้นกันเพื่อน ฟื้อฟ้าตึ๊บปั๊บโอ้โหเอ้ย ปาติกแน่นอนเสื้อฝรั่งเศสเรียบร้อยโอเค มาแล้วครับเพื่อนพาทริกเวียร่า แองเคิลแมนได้เสริมทีมแล้ว เฟี้ยวเลยเฟี้ยวเลย โอเค แอคใหญ่เลยพี่ชายแล้วก็มีไฮไลท์มาด้วยการ์ดหนึ่งนะ โอเคเหลือตูรามตัวเดียวแล้วขอให้ไม่ลึกขอให้ไม่เหมานะ สำหรับผมถือว่ามาตรฐานนะเพราะว่า epic เนี่ย สามตัวใช่ไหมเพื่อน เผื่อเวลาใครถามมาดูว่าเกลือไม่เกลือไงอันนี้คือ อ่าอ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวแล้วกันนะเพื่อน คือมันมี epic สามตัวจากทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบตัวใช่ไหมเพื่อนเท่ากับว่า rate เนี่ยควรจะเป็น ห้าสิบตัวเนี่ย epic โผล่มาตัวหนึ่งซึ่งอันเนี้ยสี่สิบตัวโผล่มาตัวหนึ่งถือว่า ไม่ได้ว่าได้ไวแล้วก็ไม่ได้ถือว่าเกลือมากนะเพื่อนได้แบบปกติ สองแพ็คติดเลยได้ไหม ตูรามตัวเดียว เห็นเขาบอกว่าเก่งจัดตึงจัด แพทแพทนี้ ไป โหลดนานๆอย่างนี้ตัวละครใหม่มาชัวร์วืบเข้าให้เอ้าสองแพ็คติดปะเนี่ย สองแพ็คติดปะเนี่ย ฮึบไฟสีม่วงพอได้ลุ้นหน่อยเลเซอร์มีไหมไม่มี ไฟทองเรียบร้อยดำปืดทองอลามเลยโดกู ปากห้อยมาแต่ไกลเลยพี่ชาย เอ้ย โอเคเพื่อนๆตอนนี้เราเหลืออีกหมื่นทองนะก็นั่นแหละ เหมาก็คือเก้าพัน อีกอีกเก้าพันก็คือเหมาได้เลย ไม่กล้าเก็บให้กูแบบเออเป็นทุนต่อลมหายใจแพ็คหน้าเลยเหรอพี่ชาย ตูรามนะโมพุทธายะ เพียงมา ไม่รู้ตูรามคนพุทธหรือเปล่าไม่รู้ฟังออกหรือเปล่าวะตูรามไม่น่าออก น่าฟังไม่ออกไม่ต้องลุ้นอะไรเลยเพื่อนอันนี้สคริปต์ไปเลย ตูรามบอกบ่นอะไรวะภาษาไทยฟังไม่ออกตูรามน่าจะนับถือคริสต์หรือเปล่า น่าจะไม่รู้จักนะโมพุทธายะนะ ต้องแบบ May the God be with you ไม่ be with me ดิจะ be with you be with ใครอะ ตูราม โอ้โห ขาวขจีสองแพ็คติด นี่เริ่มแบบตึงๆนะเพื่อน คือทองกูอะพออยู่แล้ว แต่ว่า มึงพี่โคมึงแบบว่าให้กูไม่ลึกไม่ได้วะ ต้องแบบนี้ไหม ฮึบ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 จึ๊บจับโป๊บปั๊บ ฮึบ ทอง ฟ้าบ อือหือ ขาวสามแพ็คตีดเฟอร์รันตอเรส อืม แสบซวง
โอ้ยสัตว์เอ้ย ใครมาเล่นกับกูอย่างนี้วะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไป เจ็ดวิ สองตัวเลยจบจบ โอ้โห สูตรเจ็ดวิเพื่อนๆ ตูราม ขอร้องเพื่อน ตูราม นะพี่โค ผมเลิก ผมจะได้แบบหยุด ตูละอ่า เสื้อฝรั่งเศสครับเพื่อนๆ ตูรามครับ ได้หยุดแล้ว ตอน ตอนนี้ ลีเลียนตูราม Defensive Fullback โอเค เพื่อนๆ ถ้าถามผมแพ็คนี้ก็ ถ้าได้ตูรามหรือว่าวีเอล่า ถ้า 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 ถ้าเล็งทั้งคู่นะ แล้วได้แล้วก็หยุดเลยก็ได้ เพราะชาบี้อลอนโซผมรู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นต้องเอามากอะเพื่อนๆ ยกเว้นว่าถ้าใครชอบอลอนโซจริงๆก็เอา เอาได้ แล้วแต่เพื่อนๆชอบ แต่ว่าถ้าถามว่าความเก่งผมมองว่า แพทนี้พวก ออเคสตรา player style ออเคสตรามันไม่ ไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยเก่งขนาดนั้นนะ จากแผนหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆ ก็โอเคครับ ถือว่าเนี่ยเห็นปะเห็นปะเพื่อนๆ ตอนแรกอะออกมาแพ็คที่สี่สิบใช่ไหม ไอไอแพ็คที่เราเปิดไปครั้งที่สี่ออก อันนี้ จากร้อยหนึ่งเหลือหกสิบก็คือนับนับต่อจาก คือแบบที่ผมบอกอะออกทุกห้าควรจะออกทุกห้าสิบเนี่ย อันนี้สี่สิบออกก็คือเนี่ย เท่าเดิมเลย อันนี้คือถือว่าไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่นะเพื่อนๆกลางๆนะ โอเค ถือว่าผม พอแล้วเพื่อนๆ ถือว่าแจ่มแจ๋วแล้ว เดี๋ยว ยังไง โหพอดีเลยอะแบบว่าผมยังไม่รู้นะว่าตูรามเนี่ย เอาไปยืนแบ็กซ้ายดีไหม เพราะว่าตอนนี้ทีมผม ขาดกองหน้าตัวเป้านะกะว่าจะรอลุงลุมนะ แล้วก็กลางลุกกลางรับ โก ไอ แพ็คชไมเคิลผมไม่ไม่มีงบพอดี แล้วเปิดออกมาตัวเดียวได้เป็นคานาวาโลนะเซ็งชิบหายเลย แต่ว่าก็โอเคเก่งนะเพื่อนๆคานาวาโล อืม โอเคเพื่อนๆครับ ก็ใครชอบ ใครสนุกใครอะไรไงก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้นะเพื่อนๆ จะได้แบบว่าเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อเรื่อยๆนะเพื่อนนะ ก็วันนี้ผม GBM ขอลาไปก่อนครับเพื่อน สวัสดีครับ